อยู่ในส่วนลึกความทรงจำแตกต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ รักพี่ฟ้านะ
โอเคครับ เดี๋ยวกล้องนี้ครับ
เขาคือแทบจะเป็นคนที่อยู่ข้างๆ แล้วคนที่ว่าเขาเคยมาทำหน้าที่ตรงนี้ไหมเขาไม่รู้ว่ามันยากแค่ไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าพูดดีกว่า ถ้าทำได้ไม่ถึงอะอย่าพูดดีกว่า ด่าเราเราไม่โกรธนะ เราไม่เคยว่าเธอด่าเราเราไม่เคยว่าแต่ถ้าด่าคนของเราอะเธอเจอเรา
เธอนั้นน่ารักเสียสาแก่ใจ เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะ
ขอไปเซอร์ไพรส์แม่ที่นอนอยู่
เขาจำกลิ่นแม่เขาได้ แค่ดมก็จำได้แล้ว
ดูดิ
เออรักรักรัก
ฝากดวงใจให้ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจที่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจที่
ใครจะจุ๊บตรงนี้ จริงป่ะใส่พริกด้วย
ต้องดูดเหรอคะ
ดูดครับดูดเลย เอาแล้วเอาแล้วตัวนี้ตัวดูดแล้ว เออตายไปแล้วครับ กัญชาตายไปแล้ว ไม่แต่เขาใส่กัญชาเยอะมาก ทีน่า
Anh cũng chẳng biết đi đâu vậy miễn là đi cùng nhau. Baby chú yes or no yeah bỏ chuyện buồn đằng sau. Hai ta gạt hết lo âu yeah hát cho nhau. Em có muốn đến nơi đại dương hay rừng sâu, baby anh hứa sẽ không làm ướt.
ขออนุญาต
กระแสในโซเชียลอยู่ตอนนี้นะคะนั่นก็คือการขึ้นเทรนด์บ่อยครั้งนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วนะครับและสำหรับรางวัล Most Trending
Most
on Social นะครับ
Trending on Social นะครับ
นะครับแล้วก็คุณโอ๊คชนะดลนะครับขึ้นมาเป็นคนประกาศรางวัลครับ
โอ้ยใครจะได้อ่ะ ขอเช็ดกล้องแป๊บนึงนะดูเหมือนมันจะไม่ชัด มา
สวัสดีครับผมสำหรับรางวัล Most Trending on Social Media นะครับผมได้แก่
Most trending on me on social
ฟ้าวราหะและคุณชาล็อตออสตินครับผม
เออเอาสิ ว้าว ว้าวว้าว นี่
โดนยาดมอ่ะ
พี่ฟ้าคะยาดมฟ้าคะยาดมติดตรงจมูกใต้จมูก
ใช่ยาดมมันติดใต้จมูกไม่ให้เขาทิชชู่ หายแล้วเขาเช็ดแล้ว
ไม่ต้องแล้วหายแล้วออกแล้วออกแล้ว
ไม่สบาย
ไม่สบาย
เอาละครับเรียบร้อยแล้วนะครับเอาขอเสียงปรบมือให้พวกเราทุกคน
ได้ปะ ได้ไปเพราะฉะนั้นอาหารโปรดของพวกเรานั่นก็คือ ส้มตำอาหารอีสานโอ้โหไปกันเลย แต่ว่าเสี่ยงอยู่นะ เพราะว่าใน
เขาชอบกินเปรี้ยว
ขอหน้านี่ดีกระเป๋าอยู่ไหนอะ ไม่แล้วประเด็นคือ น้องกินเปรี้ยวอยู่แล้วด้วย
ก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะคะ
กินข้าวหมดจานด้วยอยากบอก Bo Beer
ผมจะมาคือที่คือไปเข้ากระบอก ไม่ใช่หรอ ไม่หมดเลย